ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การตลาดดิจิทัลจากปัจจุบันสู่อนาคตนะครับ เราทำปัจจุบันไปอนาคตด้วยกันนะครับ วันที่เก้าเดือนเก้าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ครับ ไปดูกันครับ ก็อันนี้ทางพี่เกดได้เชิญชวนทุกท่านแล้วนะครับ ก็ผมก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สามารถมาลงทะเบียนนะครับ รับคำปรึกษากับเช็คสุขภาพทางด้านธุรกิจกับการตลาดของท่านได้ฟรีนะครับ ก็สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี้ถ้าเกิดท่านไหนไม่ทันอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค มาคุยกันเรื่องของปัจจุบันกันก่อนดีกว่าครับ ก็หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิดมานะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ทุกคนก็หลายคนก็ได้รับผลกระทบนะฮะ ก็เรียกว่าส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะครับ อย่างผมเองผมก็ได้รับผลกระทบ แต่คราวนี้เนี่ยมันมี sector บาง sector นะครับ ที่ โอ้ยมันเติบโตไปได้ดีมากนะครับ นะฮะ ออฟไลน์เนี่ยเรียกว่าได้รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับ แต่มาดูทางด้านออนไลน์นะครับ อันนี้ขอบคุณทางด้านข้อมูลของ วี อาร์ Social กับ Hootsuite นะฮะ ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็ได้จัดทำข้อมูลตรงนี้ออกมา แล้วก็พบว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีการซื้อขายบน e-commerce เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ ดูที่ตัวสีเขียวก่อนละกัน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เติบโตขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็มีคนที่เข้ามาซื้อขายบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย สามสิบสาม ล้านคนนะฮะ คือประชากรคนไทยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนเนาะ อันนี้
อืม
สามสิบสาม นะ เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ ที่ซื้อขายบนอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
เออ นี่ผมเล่าย้อนไปนิดนึง สมัยที่ เออผม ผม เออ ยัง ยัง เอ่อ เรียกว่าทำงานใหม่ๆแล้วกัน คือตอนนั้นมีคนมา survey ว่า เอ้ย คุณ ยินดีที่จะซื้อของ อีคอมเมิร์ซหรือเปล่า สมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อ พอผล survey ออกมาว่า
ครับ
เอ้ย คนไม่ค่อยอยากจะซื้อกัน เพราะว่ามันไม่ได้ไปจับต้องไง เช่นเสื้อผ้าออนไลน์อย่างเงี้ย ก็คือเขาก็บอกว่า เอ้ย เขาไม่ได้ไปจับเสื้อผ้า จริงๆ มันก็ไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ย แต่มาดูปัจจุบันฮะ ตอนนี้ สามสิบสาม ล้านคนแล้วนะ ที่ซื้อของออนไลน์ นะครับ แล้วก็มูล
ยิ่งวันยิ่งวันนี้นะ ยิ่งวันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า เนี่ย ซื้อกันระเบิดระเบ้อเลยนะ
อ๋อ
เอ
นะฮะแคมเปญนี่สุดยอดมากนะฮะ
อๆใช่สุดยอดเมื่อ
เออ
เมื่อช่วงประมาณตอนเช้าที่ผมเพิ่งตื่นมานะ ผมแชร์ แชร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ตื่นมาผมก็เปิดเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็จริง ๆ ในพรรคพวกในเฟซบุ๊กก็จะมีคนทำการตลาดออนไลน์อยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งครับ
อืม
อา เขาขายใน Shopee เขาบอก สามสิบนาแรก
อืม
สามสิบ นาทีแรกเนี่ยมาแล้ว สามร้อย ออร์เดอร์ สามร้อย ออร์เดอร์ <chuckles> ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงมา ห้าร้อย ออร์เดอร์ เขาก็เลยบอก โอ้โฮ วันนี้คงจะยอดจะทะลุไปแล้วแหละ เออ ถึงตอนเนี้ยไม่ ไม่รู้เท่าไรแล้วนะ ไม่รู้ไปกี่ออร์เดอร์แล้วนะครับ ไอ้ที่ขายดี ขายกันเป็นหมื่นออร์เดอร์ เป็นแสนออร์เดอร์เลยนะครับ เพราะเนี่ยตัวเลขอันเนี้ยผมว่าไม่
ใช่ใช่
ไม่ผิดไปจากที่คุณบอลนำมาเสนอเลยนะครับ อืม
โอ้โห มันมันตัวเลขนี่ฮะเก้าเดือนเก้าแปดเดือนแปดนี่หนักหน่วงมากนะฮะแต่เฉพาะเก้าเดือนเก้านี่สำหรับประเทศไทยเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันโอ้โห
อาใช่ ครับ
lucky charm อยู่แล้วนะครับ เออเออ
อืม ๆ ๆ
น่าสนใจมากครับเรา เอ่อเดี๋ยวจบรายการตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะไปตรวจสอบในตลาดนิดนึงครับว่าเอ๊ะ
ครับ
สิ้นวันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยมูลค่าการซื้อขายประมาณเท่าไหร่นะฮะเติบโตจากปีที่แล้วเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อา อ๋อ อา
น่าสนใจจะได้กลับมาแชร์กัน เนาะ
ครับๆ
อืม
ๆ
อ่าโอเคขอบคุณครับพี่ก็เอ่อมูลค่าของการซื้อขายเนี่ยของของปีที่แล้วนะฮะ เจ็ดพันกว่าล้าน ดอลลาร์ฮะอันนี้เป็นดอลลาร์นะฮะตีเป็นเงินไทยก็สองแสนกว่าล้านบาทอะ
อืม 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 อืม
อีคอมเมิร์ซนะฮะอันนี้อันนี้เฉพาะอ่า value ที่มัน track ได้นะไอ้ที่มัน track ไม่ได้นี่มัน
ครับ
มันโอเค
อีกหลายเท่านะ
อาจจะคิดประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ผมว่า อืม อืม
เอออาจจะสามแสนล้านได้นะครับประมาณนั้น
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เอ่อ average หรือว่าเอ่อ ค่าค่าใช้จ่ายต่อต่อท่านต่อปีเนี่ย ของคนที่มาซื้อของออนไลน์เนี่ยก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าดอลลาร์นะครับหรือประมาณสัก เจ็ดพัน บาทได้ประมาณนั้นต่อปีนะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่ามันต้องเฉลี่ยต่อไปเฉลี่ยกับสามสิบสามล้านคนไง
อืม
เออที่อยู่ในระบบนะแต่ที่ไม่ได้อยู่ในระบบหรือว่าเป็นเป็นคนไทยที่ขายของไปต่างประเทศอย่างผมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในระบบนี้นะ
ครับๆ ครับ อืม
เออไม่ได้อยู่ในข้อมูลของ
ครับ
Via Social ครับอืม ก็จะเห็นว่าเอ้ยปัจจุบันเนี่ยตลาดออนไลน์เนี่ย มันยังไปได้ดีและดีมากๆนะครับดีมากๆด้วยคนที่ไม่ได้ปรับตัวเข้ามาที่ครับ
ครับอ้อ ครับเอาเข้าจริง
อะไรนะพี่
ๆเนี่ยครับ เด็ก คุณ คุณบอลมีข้อมูลของ ของคนซื้อไหมว่า อายุเรตต่ำสุดหรือเฉลี่ยของคนซื้อเนี่ยประมาณสักเท่าไร เพราะว่าอย่างบ้านผมนะผมยกตัวอย่างเนี่ย
เออ อืม
อ่า ลูกสาวผมเนี่ยก็คนเล็กเนี่ยก็ประมาณ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ ก็สัปดาห์หนึ่งก็อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ออร์เดอร์อะ ไม่ใช่ขายนะ
อืม
คือนางซื้อ <chuckles> นางซื้อ เออ นางซื้อมา นางซื้อมา เออ ๆ เพราะเนี่ยเรื่องของการซื้อขายออนไลน์เนี่ยมัน มัน ผมว่ามันเริ่มตั้งแต่เด็กแล้วแหละ เด็กที่เขาสามารถซื้อได้นะ แล้วไปถึงระดับที่เป็นระดับ ระดับ สว หรือระดับกลุ่มที่เป็น อ่า อ่า Baby Boom ต่าง ๆ นะครับ นะ เพราะเนี่ยความ ความ ความคุ้นเคยกับการซื้อขายออนไลน์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามีเยอะขึ้น แล้วยิ่งเจอในช่วงของโควิดเนี่ย ทุกคนก็ออกจากบ้านไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดทางที่ดีที่สุดก็คือมีการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์มันก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นในมิติของโอกาสโอกาสของผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าโอกาสเนี่ยเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ใช่ใช่ครับโดยเฉพาะ Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยฮะที่โอ้โหมีการซื้อขายค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะเยอะจริงๆ
อืม ครับ
อันนี้ถ้าเกิดจะทำการตลาดก็ต้องดูเอ่อแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับกลุ่มไหนแล้วก็จับตลาดให้ถูกนะฮะเพราะแต่แต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีมีเอ่อมี
อืม ครับครับ
consumer หรือผู้บริโภคเนี่ยที่ที่แตกต่างกันไปตามช่วงอายุกับเพศกับวัยอะไรเงี้ยนะฮะเออ
อืมอืมครับ
อืม อันนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะส่งข้อมูลมาแชร์ให้อีกทีหนึ่งนะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีการซื้อขายเท่าไหร่มีตัวเลขอยู่นะครับเออ
ครับ ครับครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
โอเค